สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย topic ของเราวันนี้นะคะ มา random ให้กับทุกคนค่ะว่า ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้นะคะ เป็นยังไงเรามาดูซินะคะ เรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ มาดูค่ะ ความรู้สึกของเขาค่ะ ขอความรู้สึกของเขา สี่ดาบ เห็นดวงตาที่เบิกโตไหมคะ <laughs> สี่ดาบนะคะ วางดาบไว้ นิ่งไว้ วางนิ่งๆไว้ก่อนนะ นะคะ ดูสิ แต่ฉันส่อง ฉันดูอยู่นะ นะคะ ส่องแล้วดูอยู่นะ ไม่ให้คลาดสายตา เอ๊ะ มันจะเป็นไปยังไง นิ่งแล้วดูอยู่นะคะ ดูเพื่ออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาจับตาคุณดู ดูอยู่ เขาจับตาดูคุณอยู่หรือเปล่านะคะ คุณบล็อกอะไรเขาหรือเปล่าคะ หรือว่าคุณมีโซเชียลในการสามารถที่จะส่องกันได้หรือเปล่า อัศวินเหรียญนะคะ ส่องแล้วมองแล้วมองออกไปยังอนาคตนะคะ เขายังคงอยากที่จะเดินหน้าต่อไป เขารู้สึกว่าเขา เขารอโอกาสแล้วก็มองไปยังอนาคตที่มันจะมาถึง ห้าดาบนะคะ คือการนิ่งเพื่อรอ เพื่อรอจังหวะที่จะคุยที่จะเคลียร์ในความสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยโอกาสจริงๆ เด็กถือถ้วยนะคะ เห็นไหมคะ ระหว่างสี่ดาบนะคะ อัศวินเหรียญแล้วก็ห้าดาบ นิ่งอ่ะ แล้วก็มองออกไปอ่ะ ยังสิ่งที่ต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนทางในอนาคตที่จะมาถึงจะทำยังไงดี มันจะมีทางมีโอกาสไหม มองออกมานะคะ มองออกมาว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี จะทำไงกับสองคนนี้ดี จะทำไงกับสิ่งที่มัน มันคาราคาซังหรือเปล่า หรือว่าจะไปเคลียร์มันได้ยังไง คิดมองและส่องและดู โอกาสนะคะ โอกาสเมื่อไหร่ปลาตัวนี้จะกระโดดลงมาสักทีนะคะ ถือถ้วยไว้อยู่ ปลาเมื่อไหร่จะกระโดดมา นั่นคือโอกาสเมื่อไหร่จะมีโอกาส ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้คุย ได้เคลียร์กัน ส่องแล้วมองแล้วดูคุณอยู่ แล้วก็ รอจังหวะนะคะ เพราะความรู้สึกของเขา เขายังอยากที่จะได้มีโอกาสเข้ามาคุยกับคุณ อยากที่จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคต แบบมั่นคงแบบระยะยาวนะคะ เจ็ดถ้วย คือความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงความจินตนาการ หาวิธีต่างๆมากมาย สองถ้วย ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ สองถ้วยคือการปรับความเข้าใจ ถ้าก่อนหน้านี้มีประเด็นการมีการห่างการนิ่งกันออกไป หรือจะหาวิธียังไงที่จะได้มาปรับความเข้าใจอีกครั้ง Return Union กลับมา นัด นัดเจอกัน ดินเนอร์ ทานข้าว มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันความสุขนะคะ แลกเปลี่ยนความสุข แลกเปลี่ยนอัปเดตชีวิตต่างๆด้วยกันนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะคุยและเคลียร์กันได้ สามารถที่จะพัฒนาเป็นความรัก เป็นคู่รัก เป็นความสัมพันธ์กันได้ หรือถ้าใครไม่มีประเด็นแน่นอนนะคะ จับตาสี่ตา <laughs> หกตาเลยนะคะ จับตาสี่ตานี้นะคะ มองดูอยู่ หาโอกาสที่จะมองไปในระยะยาวแบบผู้ใหญ่แบบมั่นคง ที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าคุยคุยอยู่นะ ก็คุยไปก่อน คุยไปก่อนให้มันธรรมชาติมากที่สุด คุยแบบเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราจะมองหาความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เราจะต้อง เราจะต้องคุยกับคนแบบเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ คิดแบบผู้ใหญ่ คุยแบบผู้ใหญ่ ทำยังไงที่จะคุยแบบผู้ใหญ่ เราก็ต้องดูว่าคนที่เข้ามาหาเราเป็นยังไงนะคะ เราต้องหาข้อมูลเยอะๆนะคะ ว่าเราจะแบบคุยกับเขาแบบฉลาดฉลาด หรือว่าถามเขาอะ หลอกถามเขา หรือว่าคุยเป้าหมายในชีวิตของเขาเป็นยังไง เขาต้องการอะไรในชีวิต ดูที่การกระทำของเขาด้วย บางทีเขาพูดอย่างนึง แต่การกระทำเขาไปทำอีกอย่างนึง มันก็ไม่โอเค มันก็ไม่ใช่นะคะ เป็นสัญญาณที่ไม่ดี ความรู้สึกของเขานะคะ ห้าถ้วย เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ มีเรื่องราวของความ ความรู้สึกเสียใจแล้วร้องไห้กันเกิดขึ้น เขาทำให้คุณเสียใจ ไม่ว่าจะเสียใจเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เสียใจ เขาอยากที่จะได้โอกาสเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เขาเป็นราชาถ้วย ตอนนี้เขามีความอ่อนไหวในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่แบบเก็บอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ยังไม่แสดงออก หรือแสดงออกก็ไม่กล้า กล้าๆกลัว แสดงออกค่อนข้างที่จะไม่มากและไม่น้อยเกินไป บางทีก็ดูนิ่งไปเลยด้วยซ้ำ แต่เวลาอยู่ใกล้เขาก็มีการแสดงออกกับคุณดี คุณดีมากๆ แต่พอห่างไปบางทีเขาอาจจะนิ่งแล้วเก็บอารมณ์บางสิ่งบางอย่างไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของอะไรที่ ส่องแล้วดูกันอยู่ตรงนี้นะคะ ยังคงไม่ได้ เอ่อ ให้ความรู้สึก ไปตรงไหน ยังคง คิดถึงอยู่ตรงนี้ อยากที่จะได้มาปรับความเข้าใจพูดคุยกันอีกครั้ง นะคะ แน่นอนเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว บางสิ่งบางอย่างเขาจะหาวิธีการที่จะเข้ามาหาคุณหรือว่าได้คุยได้เคลียร์ แต่มันจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่า The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงสถานะ การโยกย้าย การปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าการทำให้เรื่องราวมันเคลียร์กระจ่างและเข้าใจ แล้วต่างคนต่างตัดสินใจเดินหน้าไปต่อนะคะ ของหนทางแต่ละคน หรืออาจจะคุยกันแล้วลงตัว คุยกันแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กัน ก็ไปต่อได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ เรื่องทางไกล ต่างชาติต่างภาษา หรือ อายุที่ต่างกันมากๆนะคะ เขาเป็นธาตุน้ำอะตอนนี้นะคะ เขามีอารมณ์ของความคิดถึง ความอ่อนไหวหวั่นไหว เป็นคนเซนซิทีฟ และเป็นคนอาจจะมีเซนส์สัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ หนุ่มใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เห็นใจคน คนอื่น แล้วก็น่ารัก take care คนอื่นได้เป็นอย่างดี ให้คำปรึกษาเรื่องของความรักคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่บางทีบางครั้งเขาก็รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองเอาตัวไม่รอดนะคะ ประมาณว่าถ้าเกิดเจอคุณ เอ๊ะ จะจีบคุณได้ยังไง จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ยังไงนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขา ที่มีให้กับคุณในตอนนี้นะคะ ใครที่ เหมือนรู้สึก เหมือนรู้สึกว่าบางทีอะนิ่งไปอะ การที่จะเข้าหาหรือว่าจะคุยจะเคลียร์ยังไง เอ๊ะ มันจะ มันจะมีโอกาสหรือเปล่า ก็ได้รอโอกาสนะคะ แต่บางท่านรู้สึกว่ามีโอกาสอาจจะได้กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่ง บางท่านอาจจะไม่ได้แบบมีโอกาสบล็อกไปแล้ว หาช่องทางไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ The World การเดินทางมาพบเจอ การเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ใกล้กันมากๆ รอจังหวะช่วงจังหวะเวลาดีๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ จะคุยกับใคร หรือว่าจะสานความสัมพันธ์กับใคร บางทีการ การคุยกันเรียนรู้กันและกันเนี่ย เราจะต้องมีการ ยิงคำถามไปถูกไหมคะ ถามเขากลับเป้าหมายในชีวิตเขาคืออะไร ดูว่าคนที่เราคุยอายุประมาณไหน อายุเท่าไหร่ น้อยหรือมาก อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คุยอะไรหลักๆสำคัญสำคัญในชีวิต แล้วดูที่การกระทำของเขาด้วย เพราะชัดเจนเลยคือการกระทำนะคะ การกระทำวันเวลาระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ นะคะ ถ้าพูดไปลอยๆ แต่การกระทำมันไม่ใช่ ยังไม่ได้ได้ เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆนะคะ อย่าเพิ่งให้เงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน ดูความชัดเจนก่อน เพราะสุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ที่ดี จะไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง จะต่างคนต่างแบบเออดูแลกันและกัน เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ แล้วก็รู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้ว ผู้ชายเขาก็มีความกลัวเราเหมือนกัน ผู้หญิงก็มีความกลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายถ้าเข้ามาฟัง ก็ ต้อง ยึดหลักความสัมพันธ์ step by step นะคะ เรียนรู้กันและกันให้ถ่องแท้ ธาตุแท้กันและกันก่อนเป็นยังไง ก่อนที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นะคะ อย่าเข้าทางผิด บางทีบางครั้งเข้าทางผิด เดินความสัมพันธ์ผิด เราก็ ทำให้ฝ่ายหนึ่งต้องนิ่งไปต้องบล็อกไป ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเป็นไปได้หมดเลย บางทีคุณผู้ชายเข้าหาคุณผู้หญิงไม่เป็น จีบไม่ถูก หรือว่าปฏิบัติเขาไม่ถูก ดูแลเขาไม่ถูกนะคะ เขาก็บล็อก เขาก็จบไปเลยเพราะเขากลัว เข้าหามากรุกมากไป เขาก็กลัวนะคะ และยิ่งเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านไลน์ ผ่านออนไลน์ด้วยอ่ะ มันก็ยิ่งไม่น่าไว้ใจนะคะ การเข้าหาคนจะทำให้เขา จะทำยังไงให้เขาประทับใจแล้วก็ไว้ใจในตัวเรา ทำให้เขาเชื่อใจจะเปิดยังไงในตัวเราให้เขาได้รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง ไลฟ์สไตล์แบบไหน ทำให้เขาเชื่อใจไว้ใจและประทับใจและชอบเรายังไงนะคะ หลังจากนั้นค่อยเดิน step ต่อไปนั่นเองนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เก็บไว้ใช้ได้เลยทีเดียวทั้งสองคน เอ่อ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ